ทุกรหัสบอกเลยนะที่ได้วันนี้กูแจกหมดเหมือนเดิมนะครับผม6 บาทดับคู่อะขำๆไปแค่นี้พอดีใจแล้วโป้งเข้ามากับผมนะอะเป็นเรื่องของว้าย ไอ้50 บาทบอกกันดีฮีเป๊ะมากับผมนะเอ้ยต้องงี้ดิเฮ้ยกูโดนกูตะ โอ้ยกูคงไม่แพ้มึง3 ตาติดอะไรที่อุ้ยกูแตก โหแตก ยอมแพ้ครับ ผมไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ผมกำลังจะทำต่อไปนี้นั้นมันถูกต้องหรือเปล่าแต่ว่าในขณะที่ผมนั้นได้ลงคลิป King Legacy ไปนั้นก็มีเด็กน้อยมาคอมเมนต์บอกว่าอยากให้พี่ comeback เกเต้กลับมาแจกไก่ตัน Blox Fruits อีกครับผมนะโอ้โห คือตอนแรกคนก็ขอ King Legacy เยอะผมก็ไปทำ King Legacy พอทำ King Legacy เสร็จปุ๊บน้องอยากให้แจกไก่อีกอ่ะผมกลับมาแจกไก่อยากให้ผมทำอะไรอีกก็เม้นมาเดี๋ยวจัดให้แล้วก็มีคอมเมนต์อีกหลายคอมเมนต์นะครับที่ผมเห็นนั่นก็คือรอเที่ยวใต้ EP ที่ 2 อยู่ซึ่งตอนนี้ EP 2 นะครับผมของใต้เนี่ยมันมีเวลาความยาวถึง3 ชั่วโมงเลยซึ่งค่อนข้างที่จะนานมากผมอาจจะหั่นเป็น 2.1 2.2 2.3 อะไรอย่างงี้นะเดี๋ยวอาจจะดูก่อนนะต้องขออภัยล่วงหน้าขอโทษล่วงหน้าด้วยและขออภัยความล่าช้าด้วยโดยการที่ผมฝากไปทั้งหมด 5,000 บาทด้วยกันนะครับผมอันนี้ ถามว่าฝากทำไมแยะครับผมนะไหนๆมันก็เงินเดือน YouTube ออกแล้วก็ยัดไปเลยละกันระยะยาวครับผมนะยัดไว้ระยะยาวแบบ เรื่อยๆนะ ดูคงใช้ไม่หมดหรอกมั้งชาตินี้นะครับผมนะคือถ้าหากว่าใช้หมดก็คือกูได้50รหัสอะแจกน้องๆนะครับผมน้องๆก็คงจะอิ่มกันแหละครับผมนะมีรหัสเล่นกันทุกคนนะฮะแต่ว่าหลายๆคนต้องการรหัสแบบโอ้โหเขาเรียกว่าอะไรความต้องการรหัสไก่ตันแต่ละคนเนี่ยมีเป็นร้อยนะครับผมนะใช่วะกูเรียบเรียงคำพูดถูกปะวะที่ผมจะพูดก็คือมีมากกว่า100คนเพราะฉะนั้นก็อยากได้แนะนำว่าซื้อเอาเลยดีกว่านะครับผมนะซื้อเองได้นะครับ Mammoth Shop เพราะว่ามันแค่5บาทก็มีโอกาสได้นะครับเนี่ยเลื่อนลงมาตรงนี้เห็นไหมครับผมนะ5บาทก็มีโอกาสได้นะครับผมนะได้รหัสตึงๆ10บาทเนี่ยความเจ๋งของ10บาทคืออะไรความเจ๋งของ10บาทก็คือมีเกลือแต่ถ้าได้รหัสคือได้ V4 แน่ๆนะครับผมนะ อันนี้เจ๋งอันนี้จะมันตรงนี้นะครับผมนะก็จะสุ่มของต่างๆนานาลองอ่านดูนะเนี่ยเขาจะสุ่มพวกกีตาร์ดาบคู่เคียว3ดาบคุมดำอะไรเงี้ยสุ่มสมอโคมอะไรเงี้ยนะครับผมนะคือเดือดนะครับผมนะ มาตรงนี้นะครับวันนี้ก็อย่างที่บอกไปผมได้ทำการใส่ไปทั้งหมด 5,000 นะครับผมนะความจริงอะอยากจะแจกทั้ง50รหัสในคลิปเดียวเลยแต่ว่าคลิปนั้นมันก็คงประมาณ4ชั่วโมง5ชั่วโมงกูไม่รู้ว่ามันกี่ชั่วโมงนะครับผมนะแต่ก็คงนานมากอะตรงๆนะครับโดยการคลิปนี้ก็คือผมจะทำการสุ่มเป็นเรื่องของไก่ตัน 6-7 หมัดเพราะว่าตอนเนี้ยที่สาเหตุที่ผมรีบมาทำคลิปเพราะว่าเขาเนี่ยได้ทำการลดราคาไก่แล้วนะครับจาก150เนี่ยเหลือ100เดียวเองแล้วก็ดาบคู่เนี่ยจาก200เหลือ150โมจิตื่นแม่งก็150นี่คือมันตรงนี้นะครับผมนะความมันอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมจะทำการเป็นเรื่องของสุ่มไก่ตัน 6-7 หมัดนะครับความเจ๋งคือ มีโอกาสได้7หมัดนะผมเห็นไหมสุ่มกันมา6หมัดแล้วก็สุ่มได้รับ7หมัดด้วยแล้วก็มีโอกาสได้ V4 เนี่ยถึง 10% เลยนะครับผมซึ่ง rate มันค่อนข้างเยอะมากครับผมโอเคเราทำการจัดสัก3แล้วกันนะผม300 บาทซิกิริฮังบอมาครับผมแล้วก็ทำการก๊อปปี้มาเลยจ้าที่รักจ๋าครับผมนะมาแล้วก็ต่อไปนะครับผมก็จะมาที่นี่เลยน่ารักตรงนี้เหลืออยู่ 4,700 นะครับผม F5 ไปทีหนึ่งเช็คกับไมโครโฟนแล้วก็สุ่มกระดาน5 บาทไปสักประมาณ5ที25 บาทครับผมซิงดีบอเข้ามาได้ไหมครับผม25 บาทชึบ25 บาทคือบอร์ดนะครับผมนะถ้าหากผมสุ่มไปอีกเหลือเท่าไหร่ตอนนี้เดี๋ยวต้องเหลือ1730อ่ะผมสุ่มไปอีก5ละกัน25ก็จะเหลือ175เตาะเข้ามาครับผมซิกดีป๊อป มาดิ50 บาท1รหัสครับผมมันมีอยู่จริงนะวัยรุ่นชเวดากองครับผมโอเครหัสที่4ก็คือเราเสียทั้งหมด50 บาทครับผมนะตอนนี้เศษของผมนี่ก็เหลืออยู่165นะครับผมนะผมก็ทำการยัดนี่เลยสุ่มไก่ตันดาบคู่สมอโคม150จะได้แบบเศษครบๆนะครับผมนะซิงนิบอเข้ามาเหลือ 4,500 โอ้โห เหลือว่ะตังกูเหลือ 4,500 อยากให้กูทำอะไรครับผมนะกูสุ่ม Robux แม่งเลยดีกว่ามากว่าแล้วก็เอาไปสักใบแล้วกันบอเข้ามาครับผมนะเอ้ยก๊อปปี้ไปเลยวัยรุ่นครับผมนะ สบายๆมารหัสแรกที่เราทำการสุ่มมาครับผมนะกับ100 บาทสกรีบอเข้ามาครับผมนะเป็นเรื่องของ เชี่ยจิ้งจอกมาครับผมนะ mastery เป็นไงสกิลบอ mastery ครบด้วยครับผมอย่างตึงเลยครับผมนะได้เป็นจิ้งจอกแต่ไม่เผ่า V4 เหมือนเดิมเลยเขาเรียกว่าจิ้งจอกกระจอกจัดครับผมนะ ทุกรหัสบอกเลยนะที่ได้วันนี้กูแจกหมดเหมือนเดิมนะครับผมจิ้งจอกกระจอกจัดกลับเป็นเรื่องของนโปเลียนซุมกิโบบูมโคตรยาวนะเป็นดาบที่ skill ยาวที่สุดในโลกีอันนี้นะครับผมนะจิ้งจอกกระจอกจัดแบบเนี่ยชื่อจิ้งจอกกระจอกจัดจริงครับผมนะมันกระจอกโว้ยกูเพิ่งเห็นเงินบ้านป้อกิงหยัง130 ล้านเงินม่วง290เยอะๆไปนะนายหัวนะครับผมนะคือเงินเยอะจัดเลยนะครับผมนะเงินเหลือจัดเลยครับผมนะโอเคมาดูเป็นเรื่องของ item ครับผมนะเอ้าดาบคู่เฮ้ยสมอเฉยแล้วทำไมไม่ใช้อะไปเลยโอ้โหแล้วมีดาบคู่ไม่เท่าไหร่นะมีสมอด้วยนะครับผมแล้วก็มีเป็นเรื่องของเอาคุมใส่ไปเด็กโอ้โหทำ V4 ได้ไหมขอกระจกอันนึงกระจกอันนึงกระจกกระจกโอ้โหทำ V4 ได้เฮ้ยกูโดนนี่เชี่ยเอาหัวไปรุ่นเอาหัวไปรุ่นอยู่ไหน เฮ้ยชิงกระบองมึงอยู่ไหนเดี๋ยวกูล่อนะมึงเจอจิ้งจอกกระจอกจัดนะรหัสแรกก็คือ100 บาทได้เป็นจิ้งจอกกระจอกจัดเอาไหนๆก็ไหนๆละกูขอล่ากันแล้วกันทั้งหมดนะไหนๆไหนๆกูขอแปลงร่างก่อนใช้คำนี้แล้วกันทั้งหมดเฮ้ยกูเจอเฮ้ยมันต่อยกูเฉิบ เฮ้ยได้ไม่โดนไหมครับผมนะฟีดโอ้โหแม่งไม่โดนเฉย ไอ้ห่าโปงเข้ามาเฮ้ยไอ้เชี่ยพวกโปนมันก็มาโปกันตรงนี้เพลินเลยครับผมนะแล้วกูก็ไม่ได้ตี mastery กูก็ไม่ครบเจริญเจริญนะไอ้เหี้ยนะครับผมเจริญเจริญไหมเอาเฮ้ยอย่าเพิ่งหนีกูว่าล็อกก่อนให้กูตีหน่อยไอ้เหี้ยกูขอเพิ่มแต้มหน่อยโอ้โหไอ้ตัด แหละ ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป ยัดไม่ได้อีกไอ้เวนเจริญจัดเลยครับผมกูจะได้3หางก็ไม่ได้3หางกูจะแปลงร่างได้ก็ไม่แปลงนะครับผมนะยัดเข้าไปยัดเข้าไป ยัดเข้าไป โดนละ3หางมาละอ่ะแปลงร่างนี้โอ้ยังไม่ตันอีกต้องให้ตรงนี้ตันถึงจะแปลงร่างได้อีกแต่กูได้3หางก็ถือว่าตึงแล้วนะและมีสมอด้วยไงประเด็นอ่ะโจทย์คือ3หางแล้วมีสมอ ซึ่งใครได้ไปก็ยินดีด้วยละกันนะครับผมนะถามว่าโอเคไหม100 บาทแม่งได้จิ้งจอกก็ถือว่าโคตรคุ้มเลยนะสำหรับผมนะแต่กูเบื่อแล้วไงกูได้จนกูเบื่อแล้วไอ้จิ้งจอกกระจอกจัดเลยครับผมนะกูเบื่อแบบจิ้งจอกแล้วอะครับผมนะแบบถ้าพูดถึงความชอบจริงๆนะผมชอบก็คือโมจิตื่นอะเดี๋ยวรอบหน้ากูสุ่มโมจิตื่นแม่งเลยครับผมนะแปลงร่างแล้ววีสุ่มโอ้โหมาดิ มาดิครับผมนะกูยัดหน้าไปดิครับผมนะ โคตรโกงไอ้เชี่ยพลังโกงจัดไหนมึงอยู่ไหนอยู่นี่หรอยัดหน้าไปยัดหน้าไปไอ้ครับผมนะ เอาดีครับผมเอาดีโดนกูดีวัยรุ่นมึงอยู่ไหนมึงแอบหรอมึงแอบเนียนหรอกูไปนู่นละโอเคอ่ะเอาง่ายๆคือใครได้ไปยินดีด้วยครับผมนะไปรหัสต่อไปเถอะเสียเวลามากแล้วไอเวนรหัสที่2ของเรา100 บาทครับผมนะปกติฮีเป๊ะมาครับผมนะ ตรงนี้ดิครับผมนะเป็นเรื่องของน้ำแข็งครับผมนะผลน้ำแข็งซิกรีบอสเข้ามาครับผมนะซิกรีบอสเข้ามาครับผมนะซิกรีเบสเข้ามาครับผมนะผลน้ำแข็งสไลด์หนอนได้แล้วก็มีเงิน36 ล้านนะฟรักเมนต์70,000นะครับผมดาบคู่อีกถือว่าคุ้มนะ100 บาทได้ขนาดนี้นะครับผมนะแล้วก็เป็นเรื่องของ6หมัด6หมัดก็คือยังไม่ได้7หมัดนะครับผมนะไอเต็มโอ้ดาบคู่กีตาร์ครับผมนะถือว่าตึงนะครับอุ้ยมีผลแมนมอสด้วยเฮียถือว่าเดือดอีกแล้วนะนี้นะ ตึงจัดนะครับผมนะอ่ะเป็นเผ่า tier อะไรเดี๋ยวจะมาดูกันนะครับผมอ่ะดูง่ายๆวิธีดู tier นะก็คือกูยัดเลยตรงเนี้ย skill 1กันเลยอ๋อ เฮ้ยมีสิทธิ์เป็น tier 10สูงนะดูดิเกรดมันขึ้นเร็วมากครับผมนะเอาตรงๆอ่ะเกรดขึ้นเร็วดูดิดูดิดูดิอันนี้ผมมั่วนะเดี๋ยวรอดูก็รู้ว่าจะเป็น tier อะไรนะครับผมนะ เฮ้ยกูโดนกูโดนกูตักตักตักเฮียเกือบโดนสัตว์แม่มอสแม่งคลั่งแม่มอสแม่งคลั่งไอ้เฮียแม่มอสแม่งคลั่งไอ้สัตว์แม่มอสแม่งคลั่งไอ้เฮียแม่มอสแม่งคลั่งไอ้สัตว์แม่มอสแม่งคลั่งไงมึงคลั่งเหรอฮะมึงคลั่งเหรอไอ้ชายมึงคลั่งเหรอไอ้ชายมึงคลั่งเหรอไอ้ชายมึงคลั่งไอ้สัตว์มึงคลั่งเหรอไอ้สัตว์มึงคลั่งเหรอไอ้สัตว์มึงคลั่งเหรอไอ้สัตว์โอ้โหกูแตกไอ้เหี้ยมันขวิดอย่างเดียวอ่ะมาดิมาดิยี่มึงเท่เหรอฮะไอ้แม่มอสโอ้ยไอ้เหี้ยแม่มอสมันตึงจัดมาลาสุดท้ายกูคงไม่แพ้มึง3ตาติดไรเหี้ยนะครับผมนะโอ้โห3/3กูเลยไม่ได้รู้เลยว่าสรุปว่ากู tier อะไรนะครับผมนะ เฮ้ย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 ไปรุ่นใจเย็นเอาดิสัตว์ยัดแม่งเงี้ย ยัดแม่งเงี้ยเอาดิโอ้โหแม่มอสอีกแล้วคงไม่4หรอกมั้งไอ้เหี้ยโอ้โห6หมัด4-0มันต้องมีสักตาที่กูไม่แพ้มึงอยู่วะไอ้เหี้ยโอ้โหเนี่ยคือท่านี้ยังไงก็ตายว่ะมาสุดท้ายละ ยอมว่ะอันนี้ยอมจริงครับผมสรุปว่ากูไม่ได้แปลงร่างนะกูแต่เล่นกับแม่งอยู่ในเหี้ยนะครับผมนะแล้วมันเก่งเรื่องกับประเด็นเฮ้ยนี่จะเอากูอีกเหรอวัยรุ่นโหโหดจัดไอ้เหี้ย โดนไป คุยไปเรื่อยๆนะไอ้เวน เอาดิ มันโดนแล้วมันเริ่มเจ็บแล้วเห็นไหมมันเริ่มจะแตกแล้วครับผมนะ โดนไปมั่ง โดนมั่งวัยรุ่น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 นั่นแหละ โหไป แล้วมันยอมให้กูฆ่าเหรอวะโอ้มึงหยามขนาดนี้เลยไอ้เหี้ยหยามกูขนาดถึงก็ยอมให้กูเลยวะไอ้สัตว์ โหมึงหยามกูถึงขนาดนี้เลยวะ อ่อนให้กูขนาดนี้เลยวะไอ้สัตว์โอ้เทีย10มาดิสัตว์อยู่ไหนวะไปเรื่องข้างบนเว้ย โอเคได้คืน tier 10อันนี้ tier 10แน่นอนเขามีเกาะอะไรครบเลยนะเมื่อกี้คือจะแตกไปแล้วนะพอแปลงร่างปุ๊บแล้วมีเกาะนะครับแพ้ไป 6-0 นะครับผมนะ เฮ้ยมันเอาต่อไอ้เหี้ย 6-0 อยากเอากูตอน V4 จริงเหรอวะไปรุ่นจะแตกเหมือนกันเว้ยชิวยับไปต่างคนต่างโดนเอาดิ6หมัดมาดิครับผมนะอยากได้ไม่ได้เอ้ยพอ V4 แล้วเก่งเว้ยเอาตรงผมได้เปรียบตรงที่แบบสู้ในน้ำเลยนะเพราะว่าเขาจะเสียเลือดนะแบบอยู่เวลาอยู่ในน้ำไง เฮ้ยแม่งไม่ยอมจริงเหรอวะอุ้ยกูแตก โหแตก ยอมแพ้ครับเอาง่ายๆคือผมแพ้ไอ้คนนี้นะครับประมาณ20ตาได้นะครับผมนะสรุปแล้วนะคือกูแตกยับนะครับผมนี่ดูสภาพคือมันเก่งจัดเลยนะโหแล้วดูกิวชื่อว่าอาเบลาสนะครับผมเห็นอยู่ก็มาแก้แค้นให้ผมด้วยละกันนะครับผมง่ายๆแล้วเอารหัสนี้ไปแก้แค้นให้ผมด้วยไปรหัสที่3ไปดีกว่าผมยอมแพ้นะคุณอาเบลาสคือโหดจริงอันนี้จากใจเลยนะสู้ไม่ได้เลยครับผมนะและนี่เป็นเรื่องของรหัสที่3ที่ทำการสุ่มมา100 บาทสิ่งที่ทางปลอมมาครับผมนะเป็นเรื่องของเฮ้ยไม่ให้ V4 เฮ้ยไอ้เหี้ยแต่ว่า7หมัดครับผมนะโอ้โหแวมไพร์เฉยครับผมนะเฮ้ยไม่ V4 แต่7หมัดแล้วโมจิตื่นด้วยหรือเปล่าโอ้โหตื่นด้วยตื่นทุก skill ไหมโอ้โหตื่นทุก skill ด้วยฮัลโหลแล้วก็ได้เป็นเรื่องของดาบบิ๊กแบบแบมมาครับผมนะเนี่ยโอ้โห7หมัดเฉยแต่ไม่ V4 ไอ้เหี้ยตึงถือว่าตึงก็ว่าอย่างเงี้ยผมมองว่าตึงกว่านะครับผมนะดูทรงเลยครับผมนะเป็นเรื่องของเงิน26ล้านแล้วก็เงินม่วงครับผมนะแฟรชเมนต์อีก30,000 ล้านโอ้โหดาบคู่มันไม่ใส่วะหรือว่าดาบคู่เดี๋ยวนี้มันไม่ฮิตแล้ววะเมื่อกี้ผมก็ไม่เห็นเขาใช้ดาบคู่นะเขาใช้เคียวแทนนะครับผมนะแล้วก็เป็นผ้าพันคอคาตามาอีกหนึ่งนะแล้วได้7หมัดแต่แม่งไม่ V4 คือตึงบอกว่าอยากรู้อ่ะเนี่ยแต่ไม่ V4 แต่7หมัดตึงไหมซึ่งใครได้รหัสนี้ไปยินดีด้วยนะครับผมนะ100 บาทได้7หมัดแต่ทำไมมึงไม่ทำ V4 วะหรือทำไม่ได้วะอ๋อไม่มีหมวกแอดไงหมวกแอดมินไม่มีมันเลยทำไม่ได้กระจกก็ไม่มีเอากระจกมีแค่หาหมวกมาแล้วมันก็ไปทำเผ่ามนุษย์ V4 เนี่ยมันก็ได้ V4 แล้วคือใครได้รหัสนี้ไปก็ไปทำต่อไปหาต่อทำต่อเอานะรหัสที่4ดีกว่านะผมครั้งเยาว์วัยสมัยผมหนุ่มๆเนี่ยผมเคยมาสุ่มที่ร้านนี้แล้วก็เสียไปประมาณ300นะครับผมนะแล้วก็เสียแบบ 400-500 อย่างเงี้ยก็ได้เผา V4 ก็ถือว่าตึงนะอันนี้แต่อันนี้50 บาทครับผมขอแค่ว่า6 บาทดับคู่อะขำๆไปแค่นี้พอดีใจแล้วโป้งเข้ามากับผมนะอะเป็นเรื่องของว้าย ไอ้เหี้ยกูจะเอาแค่6หมัดแต่เป็น7หมัดไอ้เหี้ย50 บาทและพาตื่นด้วยโอ้ โหพาตื่นไซบอกครับผมนะอุ้ยถ้าแปลงร่างจะเป็นสีม่วงก็อยากรู้ครับผมนะตรงๆนะคือบ๊อบ ดูดิดาบกีตาร์ทำไมแม่งไม่มีดาบคู่แน่เลยอ๋อมีกีตาร์ครับผมนะโอ้เงิน40เงินก็เยอะ item เอ้าแล้วก็มีดาบคู่เฮ้ยสมออีกเหรอโอ้โห มี7หมัดแล้วก็สมออีกไปกันใหญ่แล้วเฮียเกินไปแล้วครับผมนะแล้วเป็นไซบอกอีกครับผมนะแล้วก็เป็นกีตาร์อีกแล้วพาตื่นอีกครับผมนะเดี๋ยวลองไปแปลงร่างกันดีกว่าไอ้เชี่ย7หมัดหูใครได้ไปก็เอาไปเล่นต่อเพลินๆเลยวัยรุ่นนะครับเอาจริงนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวไปทำการแปลงร่างให้เป็น V4 กัน แล้วแบบนี้ก็สามารถที่จะแปลงร่างได้แล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวลองแปลงร่างกันดีกว่า3 2 1โบมโอ้ยมาแล้วไซบอกครับผมนะเฮ้ยน่าจะเป็นนี่หรือเปล่าวะ tier 1หรือเปล่าครับผมนะอันนี้เอ้ยแต่มันแปลงร่างเร็วลองเปิดฮาคิครับผมนะเปิดฮาคิแล้วกระโดดครับผม โอ้ย tier 10ป่ะวะเนี่ยลองต่อยว่าติดหรือเปล่าอ๋อเนี่ยติดไฟฟ้าช็อตอยู่ก็ถือว่าตึงนะอย่างเงี้ยเนี่ยไฟฟ้าช็อตอย่างงี้ก็คือน่าจะ10แหละดูแล้วนะน่าจะใช่ครับผมเดี๋ยวมาลองแปลงร่างเป็นพากันนะผมนะ3 2 1ตูมเฮ้ยไอ้เหี้ยพระม่วงเฉยโอ้โห พระม่วงจริงเลยเว้ยผมถามคนตัดต่อนะอันนี้พูดตรงนะผมนะพูดตรงเลยโคตรโหดโคตรตึงครับ <laughs> ดูดิแม่งโคตรเท่ไซบอกครับผมนะแล้วถ้าหากว่ามันเอาอันนี้ไปตีก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยบอ2,000อะแปลงร่างมาก็โดนเหมือนกันอะแรงเหมือนกันอะเอาลองสมมติกด V นะ ตูมเข้ามาตูมเข้ามาโคตรแรงเลยครับผมนะเชี่ยโคตรตึงอันเนี้ยนะถ้ามันคอคาตา เนี่ยอย่างนี้ถือว่าตึงก็วะนะครับผมนะลองคอมเมนต์บอกหน่อยละกันนะครับว่าตึงไม่ตึงนะครับผมนะซึ่งเอาง่ายๆตึงไม่ตึงอ่ะของฟรีมันดีอยู่แล้วแหละสำหรับผมนะสมมติว่ามีอยู่ดีอ่ะผมเล่น Blox Fruits แล้วมีคนเอารหัสนี้ให้กูอ่ะคือกูกราบตีนเลยอ่ะคือแบบกูไม่ต้องเล่นเองอ่ะแล้วแม่งก็ PVP ได้ด้วยนะครับผมไป PVP ได้อีกสบายเอาตรงสบายใจเฉิบนะครับผมนะซึ่งใครได้ไปก็ยินดีด้วยกันนะผมนะเป็นเรื่องของอุ้ยเฮียแต่ความพูดถึงความคุ้มนะ50 บาทได้7หมัดนะผมนะพูดตรงๆว่าอยู่ที่ดวงนะสมัยหนุ่มๆที่ผมมาสุ่มร้านนี้ก็คือพูดตรงๆว่าผมก็เคยได้แบบรหัสธรรมดา6หมัดเฉยๆก็เคยได้นะที่แม่งเป็น6หมัดดับคู่ธรรมดาเลยนะครับผมนะแบบอาจจะไม่ตึงขนาดนี้นะครับผมอันนี้คือแม่งดวงจัดเลยอ่ะโอเคไปรหัสสุดท้ายกันดีกว่ารหัสที่5คุณปีที่เราจับทั้งหมด150 บาทดับคู่กันไปและนี่เป็นเรื่องของรหัสสุดท้ายของเราที่เราโดนไปได้หมด150 บาทสิ่งที่บอเข้ามาโอ้ยแมมมอสไอ้สัตว์แต่ไม่ใช่ V4 แต่เป็นแมมมอสครับผมนะ วีซุงกันบอโอ้โห ก็คือต้องเงี้ยสมมติว่าเจอหน้าคนก็วู แบบคนเมื่อกี้ทำใส่กูนะที่กูโดนมันฆ่ามาล้านรอบก็ผมนะโอเค เนี่ยท่าเนี้ยโคตรแรงอ่ะ อุ้มเข้ามาครับผมอุ้มเข้ามาครับผมเนี่ยฝันเนี่ยตีกูตีกูตีเอาดิกูตีกูตีฮาคิหายอ่ะ กูลากอ่ะกูลากแม่งลากครับลากโคตรแรงเลยดิโหว่าแล้วมันกูโดนแล้วกูตายดูดิเอาไม่แปลกใจเลยเอาดิเอาดิกูโดนแล้วกูตายก็ไม่แปลกใจเลยเอากูลากไงเข้าใจเลยทำไมกูตายก็ไม่แปลกใจเลยอ่ะมาค่าพลังโอ้โหค่าพลังครับมั่วอีกกับผมนะเดี๋ยวเอาไปรีได้นะถ้าใครได้ไปเนี่ยรีได้แล้วก็ไอเต็มเป็นดาบคู่ แล้วก็กีตาร์ด้วยโอ้ย เกิมโอ้โหมีหมวกมีกระจกอีกเอาไปทำ V4 ซะด้วยซะนะครบเลยรหัสนี้มึงพร้อมมากก็เหมือนแบบเหมือนคุ้มอะเหมือนได้ V4 แค่ไปทำ V4 แล้วได้เผ่ามิงไงใครได้ไปก็ยินดีด้วยหูดาบไฟติดข้างหนึ่งไม่ติดข้างหนึ่งด้วยรหัสนี้เป็นรหัสบั๊กนะครับผมนะเงิน50 ล้านเงินม่วง200,000ถือว่าคุ้มเลยนะสำหรับผมนะแบบใช้ได้อะนะแต่ถ้าเป็น V4 เราก็ไม่ต้องไปเสียเวลาไงถ้าจะให้คุ้มกว่านี้ควรจะเป็น V4 เลยแล้วก็ไม่นั่งไปนั่งเสียเวลาทำเผ่า V4 แม่งเอาไปทำเผ่า V4 ก็ได้นะครับผมนะเอาไปแบบปล่อยต่อได้อีกนะเอาตรงแต่ถ้าได้ไปจริงๆอ่ะผมแนะนำว่าอยากให้เอาไปเล่นมากกว่าเอาไปปั้นต่อมากกว่าเนาะเอาไปทำ V4 tier 10ทำเฟืองอะไรให้ครบเอาไปล่าสมอต่ออย่างเงี้ยครับผมเอาไปเปลี่ยนเป็น7หมัดทำ7หมัดหมัดแวมนะครับผมนะเอาไปสุ่มผลต่อขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรหัสทุกคนด้วยส่วนใครที่ไม่ได้รหัสก็ไม่ต้องซีเรียสไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมีมาแจกอยู่ตลอดอยู่แล้วนะถ้าแบบดูผมพูดตรงๆนะผมแบบเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใจอ่อนง่ายมากเพราะว่าถ้าหากว่ามีน้องเม้นบอกว่าพี่ผมแบบอยากให้พี่แจกไก่ตันกับผมไม่เคยได้เลยเงี้ยผมก็จะมาแจกอยู่ดีนะครับผมนะเพราะว่าแบบผมพูดตรงๆผมก็อยากให้น้องทุกคนได้นะครับแต่ถ้าหากว่าน้องๆแบบรู้สึกว่าแม่งไม่อยากรอไอ้แปะแล้วอะครับผมนะกูอยากใส่เลยอะก็ด้านล่าง description นี้เลยนะครับผมนะเป็นเรื่องของ Mammoth .shop ของเรานะครับผมนะ นะกดลิงก์ด้านล่างเลยนะโคตรเจ๋งเนี่ยมันแค่100 เดียวเองอะคือ100 นึงได้รหัสอะ5 บาทเนี่ยมีโอกาสที่กด5 บาทก็มีโอกาสได้10 บาทก็มีโอกาสได้แม่งมันตรงเนี้ยนะครับผมนะเนี่ยไก่คิงก็มีนะครับผมนะโอ้โหไก่คิงแล้วแม่งมีเคียวไงกูมันตรงแม่งครั้งที่แล้วกูสุ่มไปเว้ยได้ gem ไง gem แม่งล้น1,200ไง gem อะgem ล้นมันไหนแม่งได้เคียวแม่งได้อาวุธแดง5 อันอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยได้ผลปีศาจ3ผลเงี้ยสีแดงเงี้ยโอ้ยกูไปไม่เป็นเลยนะเอาตรงๆนะผมถือว่ามันตึงเกินนะถ้าพูดกันตามตรงนะครับผมโอเคก็ง่ายๆเพียงแค่คุณกด like Subscribe นี่ก็หมายความว่าคุณนั้นเป็นสปอนเซอร์และสนับสนุนผมเป็นที่เรียบร้อยเจอครั้งหน้าครั้งนี้จากลาก่อนกับ Paedudnam เจ้าเก่าลาแบบสวัสดีครับบ๊ายบาย